สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้เราจะมาทำสูตรกระชับรูขุมขนกันนะคะ ทำสูตรกระชับรูขุมขนด้วยมะเขือเทศนะคะ ทุกคนก่อนอื่นนำมะเขือเทศไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดแล้วนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเลยค่ะ มะเขือเทศมีสรรพคุณเยอะแยะมากมายสำหรับผิวพรรณนะคะ มะเขือเทศช่วยกระชับรูขุมขนแล้วก็ช่วยชะลอวัยนะคะ ช่วยรักษาปัญหาสิว ช่วยขจัดคราบมันบนใบหน้า ช่วยบรรเทาอาการผิวไหม้จากแดดนะคะ ช่วยขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้ว แล้วยังช่วยทำให้ผิวหน้าเปล่งปลั่ง ช่วยให้ผิวหน้าสะอาดด้วยนะคะ หลังจากที่เราหั่นมะเขือเทศเสร็จแล้วเราก็นำมะเขือเทศมากรองบีบเอาแต่น้ำของมะเขือเทศนะคะ เพราะว่าสูตรนี้เราจะใช้แต่น้ำของมะเขือเทศค่ะ สำหรับใครที่ไม่หั่นแล้วกรองแบบนี้จะใช้วิธีขูดแล้วไปบีบเอาแต่น้ำก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าใครสะดวกแบบไหนนะคะ เราจะใช้แต่น้ำของมะเขือเทศค่ะ กรองให้สะอาดเอาแต่น้ำของมะเขือเทศเพื่อที่มาทำสูตรกระชับรูขุมขนของเรานะคะทุกคน หลังจากที่เรากรองน้ำมะเขือเทศเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ได้แต่น้ำของมะเขือเทศแบบนี้เลยนะคะ สูตรนี้ดีค่ะ เป็นสูตรธรรมชาติค่ะ แนะนำให้ทุกคนทำใช้สำหรับใครที่มีรูขุมขนที่กว้างนะคะ วัตถุดิบตัวต่อไปเราก็จะใช้น้ำมะนาวนั่นเอง ใครจะใช้เป็นน้ำเลมอนหรือน้ำมะนาวก็ได้นะคะ เราจะใช้น้ำมะนาวแค่ประมาณ สี่ห้า หยดพอนะคะ แนะนำให้ทุกคนทำแต่ละครั้งทำแค่พอใช้ก็พอนะคะ เราจะไม่เก็บสูตรนี้แช่ไว้ในตู้ยงตู้เย็นเลยนะคะ ทำแค่พอใช้พอค่ะ เพราะว่าเป็นวิธีทำที่ง่ายมากนะคะ ทำแป๊บเดียวก็ได้แล้วค่ะ หลังจากที่เราใส่น้ำมะนาวไปประมาณ สี่ห้า หยดแล้วนะคะ ก็คนผสมส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ วิธีนี้ทำง่ายและสะดวกรวดเร็วมาก แนะนำให้ทำแค่พอใช้ก็พอค่ะ พอเราคนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วเรามาดูวิธีใช้สูตรเลยนะคะว่าใช้กันยังไงนะคะ วิธีใช้สูตรเราหาสำลีแผ่นมาเลยนะคะ ใช้สำลีแผ่นหรือว่าเรามีสำลีแบบไหนก็ใช้นำมาชุบกับน้ำมะเขือเทศกับน้ำมะนาว แล้วนำไปพอกไว้บนผิวหน้าของเราเลยนะคะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ นำไปพอกไว้ให้ทั่วหน้าเลยค่ะ หาสำลีมาให้เยอะๆเลย ชุบส่วนผสมที่เราทำไว้นะคะ แล้วก็นำไปพอกหน้าให้ทั่วใบหน้าเลยค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรกระชับรูขุมขนที่ดีมากๆ ใครที่มีรูขุมขนกว้างนะคะ แนะนำให้ทำใช้ค่ะ เราจะพอกด้วยสำลีทิ้งไว้แบบนี้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ พอกทิ้งไว้ให้ทั่วใบหน้าของเราเลยค่ะ สิบห้า นาที หลังจากผ่านไป สิบห้า นาทีนะคะ ล้างด้วยน้ำเย็นค่ะ อุณหภูมิน้ำ น้ำอุณหภูมิห้องถึงเย็นนะคะ ล้างออกเพื่อทำให้รูขุมขนหดตัวลงนะคะ และบำรุงผิวพรรณให้ชุ่มชื้นด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ คลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ